สวัสดีครับท่านผู้ชมครับทุกบ่ายโมงครึ่งวันเสาร์นะครับพบกับสาระบันเทิงอารมณ์ดีของคนขี้สงสัยบางอ้อครับที่พักพิงอาหารและก็น้ำดื่มน่าจะเป็นสิ่งจำเป็นอันดับต้นๆของผู้ประสบภัยนะครับแต่มีอีกสิ่งหนึ่งที่มีความสำคัญไม่แพ้กันนั่นก็คือเรื่องของขวัญและก็กำลังใจนะครับเพราะฉะนั้นอีกหนึ่งหน้าที่ของดาวอาสาของพวกเราก็คือการสร้างรอยยิ้มและเสียงหัวเราะให้กับผู้ประสบภัยครับ
ดาวอาสาดวงนี้ของเราก็คือดาราหนุ่มมาดเข้มผิวเข้มอีกต่างหากคุณป๋อณัฐวุฒิสกิดใจ ที่ในช่วงน้ำท่วมอย่างนี้คุณป๋อได้เปิดรับบริจาคเงินเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยผ่านทางสื่อออนไลน์อย่างทวิตเตอร์ร่วมกับเพื่อนๆนำกลุ่มนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยนาฏศิลป์ไปสร้างรอยยิ้มและเสียงหัวเราะยังศูนย์พักพิงหลายแห่งได้ยินอย่างนี้แล้วบางอ้อก็ต้องส่งคุณโจ๊กเกอร์ไปติดตามภารกิจของดาวอาสาดวงนี้กันสักหน่อย
ตอนนี้ผมอยู่ศูนย์พักพิงผู้ประสบอุทกภัยนะครับภายในมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขนนั่นเองโอ้โหต่างคนต่างที่มาที่ไปนะครับแต่ว่ามาอยู่รวมกันแล้วจะเป็นอย่างไรเขาใช้ชีวิตอยู่อย่างไรเราไปดูกันเลยดีกว่าครับผม ได้ยินไหมเหมือนผมไหมเหมือนข้างในนั้นมีเสียงเพลงต้องมีกิจกรรมอะไรสนุกสนุกแน่ๆเลยนะครับที่นี่ต้องไม่เศร้าแล้วเดี๋ยวตามไปดูกันเลยดีกว่า
เสียงดนตรีที่ว่าก็มีที่มาจากคณะนาฏดุริยสกิจใจ ที่นำทีมโดยคุณป๋อและเพื่อนสนิทครูเต้นี่เองและวันนี้พวกเขาก็บุกมาสร้างขวัญและกำลังใจให้กับผู้ประสบภัยที่ศูนย์พักพิงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขนมีทั้งวงโปงลางรำฟ้อนและการแสดงโขนที่ไม่ได้หาดูกันง่ายๆ
ไปเลย
บายบายรักนะจุ๊จุ๊ขอจูบทีเจ้าค่ะ
โอเค
โอ้ ชื่นใจ หาต่อสวัสดีเจ้าค่ะคุณลุงแม่ไม่เจอกันนานสบายดีหรือเปล่าลูกที่บ้านเป็นยังไงบ้างโตแล้วหรือยังเมื่อวานนี้ผมแวะไปดูที่บ้านลุงมาไม่เจออะไรเลยเจ้าค่ะมีแต่น้ำ รอ ของขึ้น
โอ้ยโอ้โหโอ้ยท่านเป็นไงฮะเป็นไง
ไม่มีหยุดไม่มีหยุดครับ
โอ้โห เห็นไหมฮะศีรษะนี่ใส่ไม่ได้เลย
ครับ
ใส่ปุ๊บขึ้น
อะไรขึ้นเนี่ย
มันขึ้นทั้งตัว
โอ้พี่ปอครับวันนี้บรรยากาศเป็นไงพี่
ผมว่า บางทีเราทำงานมาที่มันได้เงินมาเยอะๆหรืออะไรอ่ะ
ครับ
ยังไม่ภูมิใจเท่ากับเราได้ทำเราเป็นจุดเริ่มต้นที่เราเห็นรอยยิ้มเรายิ้มตามเราโยกตามเราตบมือตามเราเห็นแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยสะใจมากสะใจมากรู้สึกว่าแบบ หยุดไม่ได้ครับต้องทำอีกต้องทำต่อไปเรื่อยๆ
แม้ทราบมาว่าพี่ป๋อนี่มีบัญชีนะครับช่วยเหลือผู้ประสบภัยส่วนตัวเองด้วยใช่ไหม
ใช่ครับก็เกิดจากการที่ว่าก็คุยกันอย่างเงี้ยพี่หนูชอบพี่จังเลยหนูชอบงานนู่นงานนี่เราบอกเฮ้ยน้องเราคุยกันแค่นี้มันไม่ได้อะไรขึ้นมานะเราลองมาทำอะไรดีๆเพื่อสังคมบ้างผมก็เลยรับบริจาคขึ้นมาก็แกล้งพูดกันไปว่าโอเค800,000เดี๋ยวโชว์ข้างหลังนะล้านหนึ่งแก้ผ้าเลย น้องก็โหมกันใหญ่เลยก็สนุกกันไป
ตอนนี้ใกล้จะได้แก้ผ้าหรือยัง
ตอนนี้1.4 ล้านแล้วครับ
โอ้โหไม่เหลือแล้วสิ
กำลังตัดต่อภาพด้านหน้าอยู่
บางอ้อเชื่อว่าน้ำใจที่หลั่งไหลมาจากดารานักแสดงหรือดาวอาสาจะทำให้เราเห็นว่าในยามเดือดร้อนคนไทยก็จะดูแลกันโดยไม่สำคัญเลยครับ ว่าเราจะเป็นใคร ในสังคม
วิกฤตในครั้งนี้นะครับคงจะเป็นบทเรียนครั้งใหญ่ที่ทำให้ทุกหน่วยงานทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องคงต้องหาแนวคิดวิธีการแก้ปัญหาอย่างยั่งยืนนะครับเพื่อไม่ให้เหตุการณ์ร้ายเกิดขึ้นซ้ำสองและจากจิตอาสาทุกจิตอาสาที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ก็ทำให้เรารู้สึกว่าเหตุการณ์มหาอุทกภัยในครั้งนี้ไม่ได้แย่ไปซะทุกอย่างนะครับยังคงมีเรื่องราวดีๆให้จดจำและให้ระลึกถึงและสิ่งเหล่านี้ก็เป็นสิ่งที่ตอกย้ำให้เราเห็นว่ายามสุขเราร่วมสุขยามทุกข์เราก็ไม่ทิ้งกัน